สบายดี
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง สบายดียามแลงมาพบมาพบกับสองแม่ลูกคือเก่า สบายดีจ้าครับบ่โดดบ่โดดเอาลูกลูกลูกไว้ไว้ไก่ทั้งอย่าง
สบายดีจ้า
สบายดีจ้านี่เบิ้งแม่สอนมา เบิ้งมือมือมือ
สบายดีจ้า
สบายดีจ้าป้าลุงเห็นงามๆเออเก่งป้าป้าบัดนี้มาเกลือไก่
จ้าลุง
เกลือไก่คือเก่าทุกคน ไก่มาครบโอ้ โอเคโอเค ไก่น้อยหัว พี่พี่เผาตัวนี้ โฮ้ยไก่น้อยไหม โฮ้ยโฮ้ยไปทางผูกพ่อ นี่นี่ด้าด้า นี่ด้ากับมาเบิ่งน้ำพ่อมโฮ้ยทางผูกพ่อ โฮ้ยนี่นี่นี่ไก่น้อยแถวนี้ โฮ้ยอีกแถว อ้าวไก่ย่านไก่กบ มาเห่ายังค่ะ มาเห่ายัง นี่นี่เอาข่าวตัวนี้ข่าวตัวนี้เฮ้ยไก่น้อย นี่เฮ้ยไก่น้อยแถวนี้มากิน เอาอีกเอาอีกเฮ้ยทั้งคู่กัน เออเอาอีกกำนึง เฮ้ยทั้งนี้เฮ้ยทั้งนี้ เออพ่อบัดนี้พ่อมามามา เออ วางมาหินถึงตาหัวตัวเองเด้อเด้อ อย่าอย่าอย่าโยนลูกอย่าโยน อย่าโยนเด้อ ดีมันถึงหัวหัวแตกนะคะมิวกี้ โอ้ยบอกไม่ได้ฟัง กระเบื้องเศษกระเบื้อง ดึงขึ้นแน่ส่งเหรอลูก <laughs> มาหน่อยเอ้ย เข้ากับเข้ารีบน้ำ เฮ็ดรีบน้ำไก่มันก็ห้าเลือกกินพี่น้อง มันตอดตัวได้รีบมันก็ปะ หัวล้มออก ลมผัดวีวี ดีดีเอ้ยกินข้าวหรือบ่ดีดี จอยจอยบ่กินข้าวลายมือ อันนี้ยังมีเหื่อมีแห้งย่างเลยได้ ลายมือขึ้นลังแห้งนอนคดอยู่ บ่สบายดีๆกับบุติแล้วมันเถ่าเลยพี่น้องลายปีนะ เลาะน้ำมิวกี้กัน กี้เลาะบังงัว เบิ่งตารถใหญ่รถใหญ่พอใช้ยังบ่ทันมาลูก เพิ่นอยากไปเบิ่งรถใหญ่ มากมากกับรถ อยากเบิ่งที่สุดก็คือยังมันบ่ตา ตารถพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็หอมไปนำ กี้ไปเบิ่งงูว่าบ่ลูก เดี๋ยวแม่ไปหาหนึ่งเข่าได้นี่คำเติบเลย งูว่า ลมออกวิววิว รู้สึกว่าลมแห้งกว่าเมื่อวานอีกมัน <coughs> เลาะไปทางนี้กี้นะ อย่าไปลิ้นนะบนจูดขี้เหงื่อฮะ อย่าลูกอย่าปะไปเลาะเบิ่งดอกไม้ปะ เลาะเบิ่งดอกไม้อยู่กองขี้ดินพูปะ เมื่อกี้ปะ <coughs> ปะปะไปใช้ดอกไม้ช่วยผู้ทั้งเล่าปะ ปะไปเอามะหุงซุกปะสิเอาได้บ่มะหุงซุกไปเบิ่งดูปะ ปะไปเอามะหุงซุกมาบ่มไว้ปะ โอ้จะหน่อยมาหาเก็บเสื้อผ้ามิกกี้ผมเป็น แพ้มิกกี้กับเสื้อ เสื้อส่งมิกกี้ตากเลย อย่าไปจกฮูกไว้ยันงูเหรอเออชอบอะไร
แม่ให้จี
หูถ่อฮะป้าป้า
แม่แม่แม่ให้จี
อืมแม่แม่ให้กี้ กกดอกไม้ก็มันเป็นอย่างมันตายหย่อลงหย่อลงพี่น้อง แต่เก่างามๆเดี๋ยวมันเน่ามันเน่าแล้วก็ตายถบลงถบลงเอ้ยเดี๋ยว ฝนตกใส่มันลายบ่มันเน่า ตายหย่อลงเบิดจนเบิดแต่เก่าดอกงามงาม พวกกันไดกับบริทาสีใหม่เลยเล็ก ก็บอกยมเริ่มใหญ่ละ ไก่ก็กระจายตัวกันแล้วกินยาแล้วพี่น้อง เรียกดอกไม้มื้อน่ะมันลายอยู่แต่ว่ามีเด็กน้อยก็จะมาขอ เขาขอเอาไปเห็ดอันดอกไม้ใส่อันของขวัญวันครูเด้ แม่พอใส่ตัดหายมันก็เลยเรือบ่ลายปะ
ตู ตู
มาเบิ่งหุงซุกนี่ คำต่อยลงมาแล้วมัน ตกมันบวมหมด ทำนี่พอปิดไปบ่มไว้นะ ขึ้นกระแพงบ่ได้ก็บ่ให้น้องแพรวเพิ่นมาเก็บให้ เหยียบขอบบ่อปลานี่แล้วก็ขึ้นหัน ยื้อเอานะก็บ่อยากเทิงบ่ได้ได้อหั่นเนาะ ยันตกพี่น้อง ป้ารอฟังเบิ่งฝนบ่ตกหลายมืออ้าวมาหุงน้อยขึ้นหล่นว่ะ บ่ได้น้อยได้ใหญ่พอต่ำเลยบ่ได้อ่อนป้ามันแห้งโคเบิดน่ะนี่นะ ผู้เหี่ยวบ่แลพอดีสิหิวน้ำมาหดก่อน กกหวานกกหยังเหี่ยวเบิดฝนบ่ตกหลายมือ แห้งโคเบิดพี่น้องเอ้ย บ่อปลาผมกี้
ปลา
ดิน
ปลา
ดินหวังฝนตกปีนี้มันสุดโตลงเนาะ
ปลา ปลา
มันสุดโตลงมันก็เลยแตกเล่าหรือว่ากำแพงเอ็นลงวะ
ปลา ปลา ปลา
เออเออบ่อปลาบ่อปลา โอ้โหดินสุดโตหรือว่า
ปลาปลา
หรือว่ากำแพงเอ็นลงวะ
ปลา
ก็แตกเล่าเนี่ยแห้งจะบอกกำแพงเอ็นมาจัง นี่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 กี้มาหุง ขับตกหรือกระเด็นใส่ปูนนี่อันนี้เบิดได้มาหุง เย็นล้มผัดโทรศัพท์ตกนะพี่น้อง นี่เอาได้หรือเปล่า ก็ได้แต่ถ่ายน้องแพรวมาเอา แพรว แพรว มานี่มานี่ บ่ขึ้นดีกว่าให้น้องแพรวมาขึ้นเอาดีกว่า ให้น้องแพรวปีนให้เอ้าระวังกงหุ่งล้มเลยแพรว เออมันจังบ่โบก คำเขาอันนั้นเลย กะเพราอันนั้นมันบูบล้วงยางมันเข้าตา ตกลงมาน่ะมันเละเบิด เมื่อเช้านี่เรื่องบ่ได้ช้ำนี่หน่วยน่ะก็กำลังสอดหน่อยนะ มันได้เรื่องแฮง บ่ได้ผ่าเลยดอกพี่น้องเอาไว้สักก่อนสักมือหนึ่ง มันจังชุก มันมาหุงยามนี่อยากเป็นแผลไปนี่นะ มันกำลังเริ่มสุกได้ตัวมันหมากก่อนช่วงหลังๆเขามีกี่ยากกับบ่มีจักดี ยากมันสิถือคันลูก อย่าเห็ดตกเด้อมันซ้ำบ่ได้ ก็ค่อยว่าอ้าว อุตส่าห์ปิดลงมาไปโยนใส่ขี้ดิน มามามามันสิซ้ำเบิดมาอยากถืออีกมันพี่ก็ได้ อย่าเห็ดมันตกเด้อลูกมันสิเน่ามันสิน่ะเบิดเด้อ เอาไปไว้อยู่เตียงไปเอาไปไว้อยู่เตียงเด้ออุ้มไปเด้อ อย่าเห็ดตกเด้อ โอ้ไปหอมมันสิติดดังดอกยางมันคันนะว่าอุ้มไปไว้อยู่เตียงผู้ปะผู้บักด้ามันหายังอยู่ป่าดอกไม้ผู้นะ เอาไปไว้อยู่เตียงแม่สิเอาน้ำมาหดกกอัน อันน่ะเอาน้ำมาหดกกหวานกกยังหิวน้ำมาหดก่อนมันเหี่ยวไปละ เอ้ยไปหาเก็บแต่ขยะจูดบ่ใหม่มาเบิ่ง เล่นไปเล่นมาอยู่เด็กน้อยอันนี้ โอ้รถพอใช้มาญาติมาลงมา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  รถมารถมาเด็กน้อยแต่กระเจิงญาติพี่น้องเอ้ยรถพอใช้มา ผู้พบไปพูดแหละ เอ้ยอย่ามาใกล้เด้อลูกเด้อรถที่โคมหัวเด้อเพิ่นย่าน เด็กน้อยกันแล่นจะหน้ารถ เมื่อกี้แห้งแล่นไปลี่แล่นหน้าล่ามาผู้ใดก็ได้ย่านรถ กี่ตกใจ <laughs> โอ้ย เป็นเมาแท้เนาะกี้ตกใจว่ะเพิ่นตกใจเพิ่นแนมเห็นรถวู้วู้มาตกใจแล่น กี้ตกใจ ไก่ก็ค่ำๆกินอาหารหญ้ามันก็หากินหญ้าต่อพี่น้อง บักเบอร์เกอร์ยับนี้แม่เบอร์เกอร์ ยับนี้แม่หางเคาะกินปอกๆอยู่ รถสิโคมหัวหัน ไก่มันก็ต้องกินอาหารแล้วก็มันกินเสริมเองมันก็คือแมงไม้มันตอกปวกหาเขี่ยกินแล้วก็หญ้าพี่น้อง กินหญ้าพร้อม เด็กอันนี้มันหักกระห่มเนาะห่มประมาณ ใกล้ๆจะหาโมงเด็กน้อยก็มักแล่นแถวนี้กลางเว้นมันแดด กำลังเริ่มแห้งได้ตารางกำลังเริ่มแห้งดินเริ่มสีขาวๆแล้ว พอฝนบ่ตกหลายมือ รถมาพอดีเพิ่นก็มารถจอดแล้วพอดีเพิ่นก็มาหอมรถก็ถึกแล้วนี่ชาวมิวกี้ <coughs> ฮันเด เออไปรถลูกรถจอดแล้วจอดสนิทแล้วดึงเบรกมือแล้วไปรถ มันหมักแต่ใช้ได้กับรถ เออจอดดีแล้วดึงเบรกมือแล้วไปรถ เอาบ่จอดดีแล้วจะรถถอยเด้ เอาดึงเกิดได้ยินเสียงดึงแล้วค่ะเนี่ย นางมาแม่มุดดินที่ครบบางเนี่ยเอ้ยดีๆเห็นยังอันนี้มาเบิ่งดูนี่ เอ้ยดีมีแห้งหยอกกับลูกแล้วฮะ ตอนป่วยใหม่ๆสี่ห้าวันน่ะนอนจมอยู่ มีแห้งแล้วบ่ดีจนจ่อยจนจ่องแต่บิดมันจ่อยอยู่แต่มันก็บ่ได้ปานนี้ มันบ่สบายพี่น้อง บ่กินข้าวกินน้ำอย่างมันก็อายุหลายแล้วนี่ลูกชายมันเด้อเนี่ย น่ะน้องมันพี่น้อง อันตัวแดงๆชื่อบักดอกแดกอยู่นะกับโตซีคือมันนี่กับลูกมันคือกันคอกเดียวกันแล้วกับบักอัน หามัน เออลมแหงโอ้โอ้ตำกันกลับมา สิไปฉุกรถแล้วนะ เฮ็ดแต่ดาก โอเคเด้อพี่น้องพอพรคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ไปแล้ววิวมิวกี้ก็เล่นไปเล่นมา มาส่งเพนนามีแต่บักหญ้าเต็มอยู่ สบายดีเด้อวัดสุขุสุคน